กรี๊ดเคาะแล้ว หมาก-คิมว่าที่บ่าวสาวเผยฤกษ์ลั่นระฆังวิวาห์หลังจากที่ก่อนหน้านี้ที่หนุ่มหมากปริญได้คุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแฟนสาว คิมเบอร์ลี่แอน เกมสิริท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่สวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งหลายๆ คนต่างก็เฝ้ารอว่าเมื่อไรทั้งคู่จะออกมาเผยถึงฤกษ์ลั่นระฆังวิวาห์สักทีว่าจะเกิดขึ้นตอนไหนเพราะอยากที อีจะร่วมแสดงความยินดีและอยากเห็นภาพวันนั้นแล้ว ซึ่งล่าสุดทั้งด้านหนุ่มหมากและสาวคิมเบอร์ลี่ก็ได้เคาะแล้วว่างานวิวาห์นั้นจะถูกจัดขึ้นในช่วงพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ยังขอไม่บอกว่าวันที่เท่าไรอีกทั้งหนุ่มหมากกลับว่าตอนนี้เจ้าตัวเริ่มตื่นเต้นเพราะวันแต่ง เองงานนั้นใกล้เข้ามาทุกที หมากยังเผยอีกว่าเรื่องต่างๆทั้งเรื่องสถานที่และเรื่องชุดก็ยังดูกันไปเรื่อยๆ ซึ่งทางด้านว่าที่เจ้าสาวก็ได้ดูรูปชุดแต่งงานอยู่ทุกวัน เพราะสาวคิมเคยสวมชุดแต่งงานมาแล้วหลายรอบในละครหรือว่าถ่ายแบบเพราะฉะนั้นเลยเลือกยากกว่าปกติ หมากก็อยากให้สาวคิมสวยเลยไม่ได้ขัดอะไรหรอกอยากได้อะไรก็ตามนั้นเลย ส่วนชุดเจ้าบ่าวคงต้องไปในทิศทางเดียวกัน แต่ก็ดูดูไว้บ้างแล้วและสถานที่ก็ยังไม่ลงตัว คงต้องดูไปเรื่อยๆ หากเท่าที่คิดไว้ทั้งสองวางคอนเซปต์ไว้ว่าอยากให้เป็นแบบง่ายๆและน่ารัก